สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้เอาผักเคลใบหยิกนะ เอามาอบคลุกกับน้ำมันงาแล้วก็พริกไทยดำนะครับ ปรากฏว่าเวลากินก้านอะกินไม่ค่อยได้ แต่กินใบอะกินได้ครับ แต่รสมันจะอบจนกรอบเลยนะ อบแบบไฟอ่อนๆจนอบจนกรอบ รสมันแบบสำหรับสายคลีนมั้งรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นแค่พริกไทย ไม่หวานเลยนะ แล้วก็ไม่ขม แต่ว่าถ้ากินก้านอาจจะขม ฉะนั้นทริคคือไม่เอาก้านครับ กินโชว์ ก็พอกินได้อยู่นะ ไม่เลวร้าย เดี๋ยวกลับมากินต่อ ก็ใช้แค่เตาอบลมร้อนธรรมดาครับ ก็ตั้งไฟที่ต่ำสุดเลย แล้วก็อบไปสักเกือบ 30 นาทีเนี่ย สวัสดีครับ